ในวันที่คุณหยุดงาน คุณเคยสั่งให้ตัวเองเลิกเป็นตัวเองสักครั้งไหม เคยอยากให้กระดาษที่มีตัวเลขพิมพ์ลายน้ำ กลายเป็นเพียงเชื้อเพลิงที่คอยเติมเต็มพลังงานให้ตัวคุณไหม นี่คงจะเป็นความฝันที่ได้กลายเป็นความจริง ในช่วงชีวิตหนึ่งของผม น่านใต้เป็นชื่อเรียกของอำเภอที่อยู่ทางใต้ของจังหวัดน่าน ผมอยู่ที่ท่ารถอำเภอเวียงสาในช่วงเวลาตีสี่ของวัน ซึ่งวันนี้ผมตั้งใจจะไปอำเภอนาน้อยของจังหวัดน่าน และก็คงคอนเซปต์เดิม แค่พาตัวเองไปถึงนาน้อย เดี๋ยวก็คงมีที่เที่ยวเอง มันก็กลายเป็นคำจำกัดความของผมไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าได้ชื่อว่าเรายังอยู่ในประเทศไทย การเอ่ยปากถามเจ้าของร้านข้าวร้านแรกที่เราไปฝากท้องไว้กับเขา ก็คงจะเป็นเรื่องไม่ยากเกินไป เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหน ชาวบ้านทุกคนที่ผมเจอ ล้วนแล้วแต่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราทั้งนั้น แม่ค้าที่ตลาดแนะนำให้ผมมาสักการะวัดบุญยืน ซึ่งเป็นอารามหลวงของอำเภอเวียงสา และยิ่งได้ยินว่าถ้ามาเวียงสาแล้วไม่แวะไปวัดนี้ ก็ถือว่ามาไม่ถึง ทำให้เช้านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเดินทางที่ผมจะต้องเจอต่อไป รถประจำทางเวียงสานาน้อยนาหมื่น จะออกวิ่งตอน เจ็ดโมงเช้า และใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงในการเดินทางไปจนถึงอำเภอนาน้อย เป็นครั้งที่สองที่ผมเดินทางมาที่จังหวัดน่าน อากาศในยามเช้าก็ยังคงหนาวเหมือนเคย ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผมชื่นชอบการนั่งตากลมเวลามาจังหวัดน่าน รถประจำทางมาส่งผมที่อำเภอนาน้อย และไม่ไกลจากจุดลงรถ ผมก็เจอกับป้ายรถรับจ้างขึ้นดอยเสมอดาวขุนสถาน ผมเจอกับน้าติ่งที่เปิดร้านนาน้อยการพิมพ์ ที่จะเป็นคนขับรถพาเที่ยวจุดต่างๆของอำเภอนาน้อย ระหว่างที่รอนักท่องเที่ยวคนอื่นที่นัดไว้ น้าติ่งได้เล่าให้ฟังว่า เพราะปัจจุบันสื่อโซเชียลทำให้สิ่งพิมพ์มีงานน้อยลง แต่เราก็ต้องอยู่กับโลกที่เปลี่ยนไปให้ได้ ทำให้รถรับส่งเที่ยวนาน้อยคันนี้ได้เกิดขึ้น และก็เป็นโชคดีที่ทำให้นักเดินทางที่ไม่มีรถส่วนตัวอย่างผม สามารถเที่ยวนาน้อยได้ง่ายกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย ที่แรกที่น้าติ่งจะพาไปคือเสาดินนาน้อย ซึ่งตั้งอยู่ในความดูแลของเขตอุทยานแห่งชาติศรีน่าน และอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอนาน้อย เสาดินนาน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่าน เสาดินเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดการทับถมกันของดิน และถูกน้ำกัดเซาะ บวกกับการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก จนมีลักษณะเป็นเสาที่ผุพังจากการโดนน้ำกัดเซาะแบบที่เห็น เสาดินนาน้อยมีลักษณะเป็นแท่งดินผสมกับหินลูกรังแดงปนส้ม ซึ่งแต่ละก้อนก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป มีข้อสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนพื้นที่แถบนี้เคยเป็นทะเล และมีอายุราวๆ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น ปี นอกจากนี้ยังมีการค้นพบกำไลหินและขวานโบราณที่นี่ ทำให้ที่นี่อาจจะเคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ในยุคหินเก่า ผมเคยเห็นรูปเสาดินนาน้อยตามสื่ออยู่บ้าง แต่ก็เป็นภาพวิวที่คนอื่นลงเพื่อจะเช็คอิน ซึ่งแตกต่างจากการได้ดูของจริงเต็มสองตา เสาดินที่ตั้งตระหง่านข้ามกาลเวลา ผ่านแดดผ่านฝนมาจนถึงปัจจุบัน ผมเคยแอบจินตนาการในหัว ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็อยากจะเห็นที่มาจริงๆของสิ่งเหล่านี้ เหมือนกับบางครั้งที่เราอยากจะรู้ว่าไก่กับไข่อะไรมันเกิดก่อนกัน ทั้งๆที่มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราเลย ผมออกจากเสาดินและมีเป้าหมายต่อไปคือดอยเสมอดาว ซึ่งระยะทางจากเสาดินถึงดอยเสมอดาวก็ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร เมื่อรถเริ่มขับขึ้นเขาเส้นทางก็เริ่มจะชันขึ้นเรื่อยๆ ตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้จนกระทั่งถึงดอยเสมอดาว ดอยเสมอดาวเป็นจุดชมวิวและลานกางเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนลานกว้างตามสันเขา และที่นี่ก็เป็นที่พักของผมในคืนนี้ ซึ่งน้าติ่งก็แนะนำว่าให้ผมไปกางเต็นท์ด้านหลังของที่ทำการ เพราะด้านหน้าจะเต็มไปด้วยเต็นท์ของอุทยานและมีนักท่องเที่ยวเยอะ ด้านหลังจึงเหมาะกับคนชอบความสงบมากกว่า และวิวด้านหลังกับอากาศเย็นๆก็ทำให้ผมอยากหลับพักผ่อนสักหน่อยเพราะอากาศที่นี่ดีมากๆ ทำให้ผมก็หลับไปหลายชั่วโมง เชื่อไหมผมไม่เคยไปเที่ยวกางเต็นท์แล้วได้นอนพักผ่อนเยอะแบบนี้ แต่สุดท้ายผมก็ต้องแบกเป้เดินออกไปถามใครสักคน ว่าแถวนี้มีอะไรให้ผมเที่ยวบ้าง ตามประสาของคนที่อยู่เฉยๆไม่ค่อยจะเป็น
ถ้าแบบพวกน้ำตกอะไรไม่มีอะครับ
ไม่มีค่ะที่นี่ไม่มี ผาชู้
ผาชู
ไกลค่ะเดินไปอีกสี่กิโล
อ๋อเดินไปได้ไหมครับ
เดินไปเหรอคะ
ผมไม่มีรถอ่ะ
<laughs> มันไกล มันไกลนะคะ
ไกลมากเลยเหรอ
ลงดอยไปอีกแล้วก็ลงไปอีก ถ้าพี่เดินขึ้นมาพี่ก็เหนื่อยนะ
ผมว่าง อ๋อ
พี่จะลงไปเที่ยวเฉยๆเหรอคะ แล้วก็ขึ้นมา เอารถหนูไปก็ได้ รถมอไซค์
รถ อ๋อ <laughs> ได้แล้วครับ
ค่ะ
มันไกลไหมครับสี่กิโล
สี่กิโล
อ๋อสี่กิโล
น้องเจ้าหน้าที่อุทยานที่ผมไปสอบถามคงจะดูสงสารผมที่ต้องเดินไปผาชู้ ผมก็เลยได้รถมอเตอร์ไซค์ของน้องเขามายืมขับ ทั้งๆที่ตอนแรกผมก็แอบทำใจไว้แล้วว่าคงต้องเดินไป เพราะดูในแผนที่ก็ประมาณ สี่กิโลเมตร และสุดท้ายก็ยังกลายเป็นโชคที่ยังเข้าข้างผมในการเดินทางครั้งนี้ ที่เที่ยวของดอยเสมอดาวจะมีจุดชมวิวอีกสองจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถไปได้ จุดแรกคือปลายฟ้าที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากลานกางเต็นท์ เป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดของดอยเสมอดาว และสามารถมองเห็นวิวได้ไกลสุดลูกหูลูกตา อีกจุดคือผาชู้ที่ห่างออกไปประมาณ สี่กิโลเมตร และเป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ซึ่งสาเหตุที่ผมอยากจะไปผาชู้ ก็คงจะหนีไม่พ้นชื่อของมัน ที่ทำให้ชวนน่าคิดถึงชู้รักชู้สาวอะไรทำนองนี้ และผมก็ทราบที่มาของคำว่าผาชู้ ที่เป็นเรื่องเล่าของเจ้าจวงที่หลงป่าและได้พบรักใหม่กับลูกสาวของนายพรานที่มีชื่อว่าเอื้อง ทั้งๆที่เจ้าจวงมีชายาอยู่แล้วคือเจ้าจัน แต่เจ้าจวงก็ตัดสินใจเลือกไม่ได้ จึงมาที่หน้าผานี้ และได้อธิษฐานว่าถ้าความรักของทั้งสามคนเป็นความรักอันบริสุทธิ์ ขอให้ร่างกายของตนเป็นต้นไม้อยู่คู่กับหน้าผานี้ไปตลอดกาล ผมใช้เวลาที่ผาชู้ไม่นานก็กำลังจะกลับ เพราะรู้สึกว่าลานกางเต็นท์ที่ดอยเสมอดาวจะอากาศดีที่สุด และคงจะเกรงใจน้องเจ้าหน้าที่ที่ได้ยืมรถมา ผมจึงอยากจะรีบไปคืนพร้อมกับน้ำมันที่เติมให้น้องจนเต็มถัง บางทีการได้ฟังเรื่องเล่าของแต่ละสถานที่ก็เหมือนกับเราได้ประทับตาลงในสมุดบันทึกของวิชาเดินทางไกล ที่ในตอนเด็กก็ไม่รู้เป็นอะไร เวลาที่ผมไปค่ายลูกเสือ ผมจะคิดถึงแต่วิชาเดินทางไกล มันรู้สึกเป็นกิจกรรมที่สนุก ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเราเดินไปทำไม มันก็แค่การเดินในเส้นทางที่ถูกกำหนด จนพอโตมาและมีโอกาสได้คิดถึงวันเวลาเหล่านั้น มันก็ทำให้ผมรู้ว่าตอนนั้นผมชอบมันจริงๆ ที่ดอยเสมอดาวจะมีจุดชมวิวและจุดถ่ายรูปสวยๆอยู่เยอะ แต่ก็มีจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้แต่ไกล มันคือผาหัวสิง เป็นหน้าผารูปร่างคล้ายสิงโต ตั้งเด่นอยู่บนเขาเสมือนเป็นเจ้าป่าของดอยแห่งนี้ ผมยืนรอถ่ายรูปหัวสิงจนรอแทบไม่ไหว เพราะนักท่องเที่ยวดูท่าจะมากันเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่าเราไปหาที่นั่งที่อื่นก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ทำไมผ่านไปสักพัก คนก็เริ่มตามผมมานั่งในมุมที่ผมคิดว่าสงบที่สุดของตัวเอง สุดท้ายผมจึงหนีไปนั่งด้านหลังของเต็นท์ที่ผมกางไว้ มันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งกับวิวภูเขาส่วนตัว และที่น่าแปลกคือตรงนี้สงบมากๆ เหมาะกับการนั่งดูพระอาทิตย์ตกเป็นที่สุด จริงๆ การมาเที่ยวตามอุทยานหรือการไปกางเต็นท์บนภูเขาสักที่ ก็แทบจะต้องมีโมเมนต์นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกันทั้งนั้น ผมที่อาจจะเคยเห็นพระอาทิตย์ตกดินมาหลายครั้งอยู่บ้าง แต่ก็ต้องขอบอกเลยว่า ถ้าได้มีโอกาสไปดอยเสมอดาว อยากจะให้คุณลองไปนั่งที่ที่ผมเคยนั่งตรงนี้ดูสักครั้ง คุณอาจจะลืมบรรยากาศตรงนี้ไม่ลงจริงๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีอุปกรณ์มาทำอาหารแบบผม ก็คงต้องฝากท้องไว้กับร้านค้าด้านล่างตามเคยถึงอากาศจะหนาวเหน็บตลอดทั้งคืนจนถึงเช้า แต่ก็ไม่เคยจะหยุดผู้คนที่ต้องการจะเห็นแสงแรกของวันที่ดอยเสมอดาวได้ ผมลากตัวเองออกมาจากเต็นท์พร้อมกับสภาพที่ยังไม่ตื่นเต็มที่ เพื่อเสพกับวิวสุดท้ายของทริปนี้ ก่อนที่ผมจะต้องกลับจากดอยเสมอดาว ตอนที่ผมรู้จักน่านใต้คือตอนที่ผมเคยมาจังหวัดน่านครั้งก่อน ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะหนาวได้ขนาดนี้ แต่นี่แหละคือเสน่ห์ของการมาเที่ยวภูเขา ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาที่นาน้อยอีกไหม เพราะประเทศไทยก็มีอีกหลายที่ที่ให้น่าไปซะเหลือเกิน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้จากทริปนี้ นั่นคือการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีการแบ่งแยกชายหรือหญิง จะอายุหรือชาติพันธุ์ สุดท้ายแล้วในเส้นทางเดินที่แตกต่างกัน มันก็จะมีอยู่หนึ่งเส้นทางที่จะได้วนมาบรรจบกันเอง